ไม่ใช่ว่าเปิ้ลไม่ไว้ใจนะแต่ว่า
โอเค เปิ้ลไม่ต้องพูดแล้ว ยังไงอ่ะเดี๋ยวดิมเข้าไปนอนคนเดียวก็ได้เปิ้ลกลับไปก่อนเลยไม่ต้องห่วงหรอก
คือเปิ้ลกลัวว่าเข้าไปแล้วจะ
โอ้
อ่ะ
โอ้ย
เป็นอะไรคะ
โอ้ยเปิ้ล ดิมรู้สึก ปวดหัวแบบกระทันหันเลยอะดิมดิมมึนมากเลยเปิ้ล ดิมว่าเรา เราเรานอนกันที่โรงโรงแรมนี้กันก่อนได้ไหมอะ
ไม่เอาดีกว่าดีมเดี๋ยวยังไงเปิ้ลพาดีมกลับบ้านดีกว่านะ
โอ้โหเปิ้ลยังไม่กลับได้ไหมอะคือ ตอนนี้ดิมปวดหัวมากเลยอะดิมว่าเราเข้าไปนอนในนี้ก่อนก็ได้ หรือว่า หรือเปิ้ลไม่ไว้ใจดิมอะฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเปิ้ลไม่ไว้ใจนะแต่ว่า
โอเค เปิ้ลไม่ต้องพูดแล้ว ยังไงอ่ะเดี๋ยวดิมเข้าไปนอนคนเดียวก็ได้เปิ้ลกลับไปก่อนเลยไม่ต้องห่วงหรอก
คือเปิ้ลกลัวว่าเข้าไปแล้วจะ
แล้วเปิ้ลจะกลัวอะไรแล้วฮะ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดาจะตาย แล้วเนี่ยแบบ โอ๊ยดิม
อ่ะ
เปิ้ล
เป็นไรปะคะ
โอ๊ยเปิ้ลดิมไม่ไหวอะเปิ้ลโอ๊ย
โอ๊ย ดีมอย่าทำอย่างนี้สิอายเขา
จะอายใครเราเปิ้ล ดิมบอกแล้วไงแต่งงานกันอยู่แล้วอะฮะ
ก็เดี๋ยวใครเขาเห็นน่ะ
เปิ้ล เปิ้ลไม่พูดดีไม่พูดแล้วใครก็จะมารู้แล้ว
แต่ว่า
นะเนี่ยยิ้มไม่ไหวแล้วอะนะ นะไปไปไปโอ้ย มาเถอะนะเปิ้ล
ดรีม อย่าเพิ่งไปสิดรีม
มีอะไร
นี่ดรีมตั้งใจหลบหน้าเปิ้ลใช่ไหม โทรไปก็ไม่รับอ่ะ ไม่รู้แหละวันนี้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
นี่เปิ้ล ผมว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ คุณบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าคุณเนี่ยเคยผ่านมือผู้ชายมาก่อน แล้วคนอย่างผมเนี่ย ต้องแต่งงานกับคนที่บริสุทธิ์เท่านั้นมันไม่ใช่คุณ
ทำไมดีมพูดอย่างนี้อ่ะ ดีมหมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า เมื่อก่อนเนี่ย ผมคิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่บริสุทธิ์ เป็นผ้าขาวใสสะอาด แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณ ก็เลวเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ดีมจะตัดสินคนอื่นว่าเขาเลวอ่ะเพียงเพราะว่าเขาเคยผ่านผู้ชายมาแล้วแบบนี้ไม่ได้นะ ดีมก็รู้นี่ว่าเปิ้ลเป็นคนยังไงอะเปิ้ลนิสัยยังไงดีมก็รู้ แล้วดีมอะเคยผ่านผู้หญิงมากี่คน เปิ้ลอะไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกของดีมใช่ไหม
นี่ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มันไม่เหมือนกันมันต่างกันเข้าใจไว้ด้วย แล้วต่อไปนี้นะ เลิกยุ่งกับฉันเนี่ยแล้ว ออกไปจากชีวิตฉันสักทีไป
โหรีมแนวนอนนี่เออไม่แจ่มว่ะ
ไง อ่าดูมันดิ
นี่โคตรเก่งเลยนะเว้ยปกติเปิ้ลนี่แม่งไม่ไม่ยุ่งกับใครนะเว้ยจีบโคตรยากเลยแต่มันก็ยังกินได้อ่ะ ยอดเลยว่ะต้องทำไงวะบอกไงดี
เฮ้ยของพวกเนี้ยมันอยู่ที่ฝีมือและทำแบบเนี้ยนะมันก็เหมือนลูกไก่ในกำมือเราวะ
อื้อหือช็อตนี้แม่งโหใช่เลยว่ะช็อตนี้เด็ดจริง
เป็นไง เฮ้ยแต่ ถึงมันจะเด็ดถึงมันจะแซ่บยังไงเนี่ยนะ บอกตรง กูเบื่อแล้ววะ ถ้ามึงอยากได้นะกูยกให้เอาไหม
เฮ้ยอย่าพูดหมาอย่างนี้นะอย่าพูดมั่วๆอย่างนี้นะพูดอย่าคืนคำนะ
เฮ้ยไม่หรอก
เฮ้ยตอนนี้ส่งให้ครูก่อนอยากได้
ได้ได้ได้จะส่งให้นะ
ดรีม
อุ้ย งั้นกูขอตัวก่อนนะเว้ยเหมือนจะมีเรื่องว่ะ
นี่ บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งอ่ะฮะ
นี่ดรีมทำอย่างนี้กับเปิ้ลได้ไงอะ
ทำอะไร ฮะ แต่ถึงผมจะทำเนี่ยนะ คุณก็ไม่เกี่ยว
จะไม่เกี่ยวได้ไง ก็ในเมื่อคุณสัญญาแล้วนี่ว่าจะไม่เล่าเรื่องเราอ่ะให้ใครฟังอ่ะแต่เนี่ยคุณไม่รักษาสัญญาไปเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟังอ่ะทำให้เปิ้ลเสียหาย คุณนี่มันใจดำใจร้ายมากเลยนะ ตอนอยากได้ก็พูดซะดีแต่พอได้แล้วอ่ะก็พูดหมาๆแบบนี้เหรอ เห็นฉันเป็นของเล่นหรือไง
ทำไม อายฮะ อายที่คนเขารู้ว่าคุณเนี่ยมันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ใช่ไหมฮะนี่ผมจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างผมเนี่ย ไม่เอาสาวไม่บริสุทธิ์ มาทำเมียเราจะบอกให้
นี่ นี่คุณเบื่อแล้วทิ้งใช่ไหม คุณเป็นหัวหน้าคุณทำแบบนี้ไม่อายคนอื่นบ้างเหรอ แล้วลูกน้องที่ไหนเขาจะมาเคารพหัวหน้าชั่วๆแบบคุณ คนเลวแบบคุณเนี่ย มันก็ต้องเจอคนเลวด้วยกันมันถึงจะสะสม
เฮ้ย น่ารำคาญว่ะ นี่เปิ้ล ไอตอนที่ผมไล่คุณมันยังไม่พอใช่ไหม ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ คุณโดนไล่ออกจากการเป็นเลขาของผมเลย คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทผมอีกแล้วผมไล่ออกเข้าใจปะ
ไม่ต้องมาไล่ออกเลยนะเพราะว่าวันนี้ฉันจะมาลาออกเอง
โถ่ คิดว่าง้อหรือไงวะ clip ต่อดีกว่า เชิญจ้ะ มาตรงนี้นะ โอ้โห แหม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ท้องโตเชียวนะ ว่าแต่ สบายดีเหรอฮะ ไม่ทักทายกันเลย
ฉันกับคุณน่ะ ก็คงไม่มีอะไรจะต้องทักทายกันหรอกนะ
นี่ทำไมคุณพูดอย่างเงี้ยหึ เราสองคนเนี่ย เคยแบบว่า
ดีม ใครอะคะ
อ๋อ พนักงานเก่าที่บริษัทอะจ๊ะ แล้วก็เป็นแฟนเก่าของผมด้วย แต่ผมเนี่ยไม่ชอบเขา ก็เลยไล่เขาออกไปละ
อ๋อ คนเนี้ยเหรอ ที่ดีมเคยพูดถึงอะค่ะ ได้เจอตัวจริงสักทีเนาะ แนะนำตัวหน่อยนะ ฉันเป็นเลขาของดีม แต่ฉันอะไม่เหมือนเธอหรอก เพราะดีมอะ เขาเลือกที่จะแต่งงานกับฉัน
ใช่จ้ะ แต่เอ๊ะ มาฝากท้องเหรอ ท้องโตเชีย แล้วนี่ ใครเป็นพ่อเด็กอะ <laughs>
ผมเองอะ ผมเนี่ย เป็นพ่อของเด็กในท้อง
อ๋อ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อย่างนั้นเหรอครับ เอ๊ะ คุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณเนี่ยเป็นพ่อของเด็กในท้อง ไม่ใช่ว่า รับบทเป็นพ่อบุญธรรมนะครับ
นี่คุณ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับคุณฮะ เรื่องนี้ มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณนะคุณ
แป๊บนึงจ้ะ นี่คุณ จะบอกอะไรให้นะครับ เมียคุณเนี่ย ผมเคยมีอะไรด้วยมาแล้ว คุณก็แค่ผู้ชายคนใหม่อะนะ ซึ่ง เมียคุณเนี่ยนะ มันไม่ใช่ผู้หญิงบริสุทธิ์อะไรหรอก มันเคยผ่านมือผู้ชายมาแล้วคุณ
คุณ นี่ มึงไม่มีสิทธิ์พูดจาแบบนี้ดูถูกผู้หญิงอย่างนี้นะฮะทำไมวะ
พอเถอะค่ะซัน ไม่ต้องไปยุ่งกับคนเลวๆแบบนี้หรอก ถือว่าฉันโชคดีที่หลุดพ้นมาจากคนเลวๆแบบคุณก็แล้วกัน
เนี่ย คิดว่าคุณโชคดีคนเดียวเลยไงฮะ ผมก็โชคดีเหมือนกัน ที่มีโป๋เนี่ยเขาเป็นเมียแล้วก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงบริสุทธิ์แบบนี้ ทั้งสวยทั้งเก่ง ไม่เหมือนคุณหรอก ที่มันผ่านผู้ชายมาไม่เลือกหน้า
ผู้ชายอย่างนายนะ ไม่สมควรได้ผู้หญิงดีๆหรอก เพราะอะไรปะ ผู้หญิงดีๆเนี่ย เขาไม่ได้มองกันที่ความไม่บริสุทธิ์หรอก เขามองกันที่ความอ่อนหวาน คนที่จิตใจดีพูดจาดีมีการศึกษา แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อสามีเข้าใจปะ
ขออนุญาตนะคะ ไม่ทราบว่าท่านนี้เป็นคุณเปิ้ลแล้วก็คุณซันใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับ
คุณหมอให้นำเอกสารมาให้นะคะ นี่ค่ะ
ครับ
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณลูกด้วยค่ะ
นี่ ยังไงก็ ดีใจด้วยนะ ที่ เป็นพ่อของเด็กจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่ใช่พ่อบุญธรรม
เฮ้ย
อ่าไม่ทราบว่าท่านนั้นคือคุณดีมใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้เป็นเอกสารของคุณดีมนะคะ ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ คุณหมอยืนยันว่าคุณดีมไม่สามารถมีลูกได้ เพราะว่าน้ำเชื้อไม่แข็งแรงค่ะ อาจจะเป็นหมัน เสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ถ้าผมเป็นหมัน แล้ว แล้วเด็กในท้องคนนี้คือใคร ฮะ ท้องได้ยังไงนี่ มันคืออะไร คุณท้องกับใครมาคุณบอกผมมา
ไม่ไม่จริงนะคะดีม เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณนะคะ
ลูกของผมเหรอฮะ หลักฐานมันตำตาขนาดนี้คุณยังจะมาโกหกผมอีกนี่ คุณมันมีชู้มาใช่ไหม บอกมามันเป็นใครมันท้องกับใครมา
โอ๊ยดีมเจ็บนะดีมปล่อยเจ็บ
เป็นยังไงล่ะ เลือกนักมักได้แร่ ฉันก็เคยบอกคุณแล้ว ว่าคนเร็วๆแบบคุณเนี่ย มันก็ต้องได้คนเร็วๆมันถึงจะสะสม <laughs> เสียใจด้วยนะ
เออเปิ้ลครับ ผมว่าเราไปกันเถอะครับ ผมรู้สึกเหม็นขยะแถวๆนี้ครับ
ดีค่ะงั้นเราไปหาร้านอาหารฉลองดีกว่า
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอตัวค่ะ
แกไปทำอะไรมา ลูกในท้องนี่เป็นเด็กของใครฮะแกทำแบบนี้ได้ไงฮะแกเลิกกับฉันไปเลยไป
อ๋อ เลิกก็เลิกดิ ไอ้โง่
โอ้ย วิ่ง
โซลาร์เซลล์ไบโอเอเนจีค่าไฟศูนย์บาท